คุณต้องแต่งหน้าจัดเต็มด้วยเงินเท่านี้
ใช่เลยค่ะ วันนี้เรามีโจทย์มาให้ว่าต้องเลือกเครื่องสำอางแต่งหน้าจัดเต็มโดยมีงบให้แค่ 2,000 บาท อ๋อ แบบนี้เราก็ต้องไปช้อปปิ้งออนไลน์กันเลยค่ะ แก้มเลือกช้อปปิ้งออนไลน์ที่ www.sky007.co.th ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีโดยตรงของประเทศไทยเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีสินค้าใหม่ๆมาอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นคิ้วปัดแก้มรองพื้นลิปสติกต่างๆนะคะ อีกทั้งยังมีไอเทมใหม่เร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ทะเนมได้มาแล้วนะคะสำหรับพัสดุที่สั่งมาจากในเว็บไซต์เว็บนั้นนะคะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าเครื่องสำอางเกาหลีแบรนด์นี้เป็นเครื่องสำอางที่ราคาถูกและดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราจะได้ natural ของลุคความเป็นเกาหลีนะคะ สวยๆ หวานๆ ใสๆ แบ๊วๆนะคะ อีกทั้งเครื่องสำอางตัวนี้ยังติดทนนานได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่า product ตัวนี้แค่ราคาหลักร้อย แต่ว่า made in Korea บอกเลยว่าถูกและดีจริงๆค่ะ เราไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวไปแต่งกับลุคนี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
บอกได้เลยค่ะว่าติดทนนานมากๆเลยค่ะ ใครๆก็เหลียวมองค่ะ ที่สำคัญนะคะกล้าพูดได้เลยค่ะว่าเครื่องสำอางเกรดนี้นะคะ ถูกและดีขนาดนี้ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ แต่ละไอเทมดีงามยังไงนะคะ เดี๋ยวอีฟแก้มจะมารีวิวรายละเอียดให้ดูกันอีกทีนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ